สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เจ๊แตคนในบ้านๆนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆมาเก็บเห็ดอีกนะคะ ดูค่ะทีมงาน นี่ทีมงานค่ะ
ทีมงาน
มียายนงนะคะ กับยายเตอค่ะ มากัน5 คนเองนะคะ
เดี๋ยวรอลุ้น
เดี๋ยวรอลุ้นค่ะ
ว่าโมหรือจ่าเย็นนี้
มารอตาอยู่นะคะ
หมัน
มันๆค่ะ วันนี้จะให้ตาพาไปนะคะ
ลงมาเมื่อกี้ก็เห็นแล้วสองตะกร้าใหญ่อะ
นี่บ้านตานะคะ
ดักนั่งบนเตาพัง
ยังรอตาอยู่ตายังกินข้าวอยู่ค่ะ ก็คุย พระเอกเรานะคะกำลังเดินมา วันนี้นางเอกไม่ได้มานะคะ นางเอก เดินไม่ไหวค่ะ นางเอกไม่มา เท่าแกนะคะ เท่าแก
ครับ สวัสดีครับ มาหาสองเห็ดอีกพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านไม่ได้เฮ็ดหยังดอกแต่ไม่ได้ไปตัดหญ้าก็ มาหาสองเห็ดนั่นละ
ไปไป
ไปบ่
ไป
ไป
ไปไป แดงพามานะคะ พาลุยทุกหมายค่ะ
ก็ต้องเข้าผู้ชายเชิญบ่ว่าบานกัน
หลับแล้วนะคะ
กลับบ้านเหรอ โอ้รับ
ลา
หลับ
เอ
ผมไม่ไปกลับ้บ้าน
แล้วนะคะ
ย
โอ้
ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ค่ะ
พักสายตา
ไหนโตแตงไหนตังไหนตัง
ไปเช้า
ดูนะคะ ความสวยงาม ลูกอะไรก็สวยแถวนี้ สวัสดีค่ะ เข้าป่าอีกแล้วนะคะ มากัน ยายนง
สวัสดีค่ะ ได้เวลา3 โมงเช้า9 นาฬิกา ขน้อยต้องเข้าป่าสะก่อน
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวเตอวะ
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย
ยาย พอพญาก็บ่ได้มาเนาะพี่น้องเนาะ ยังบ่ไหวจ้ามาป่านี่ ไปลุ้นกันเลยค่ะ น้ำตกไหลแล้วนะคะ น้ำตกแบบธรรมชาติ
บ่ทางน้ำ
บนนั้นไม่มี ดอกแรกแหกหมานพี่น้อง มาเด้อ เก็บเห็ดนำกันจ้า ดอกแรกแหกหมาน หมานหมาน
บอยเป็นไอ้มันมา
นำไปลอง
เฒ่าหมดพี่น้อง เฒ่า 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 มันเฒ่าถิ่มหมดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โอ้ย ได้ส่ำนี้เองเด้อพี่น้อง นี่ บานหมดแล้ว เฒ่าหมดแล้ว นี่ ได้ส่ำนี้เองเด้อ
พี่น้องเอ๋ย
พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ยายเขียวก็บ่ได้มา นี่ นางเอก เดี๋ยวยายน้อง ยายน้องว่าจังใด ได้หลายบ่ยายน้อง
โอ้ย ได้หลายดอกอยู่ มันบ่ทันจบนี่
อย่าเพิ่งนับ
อย่าเพิ่งนับ บ่ทันจบ
นี่ยายน้องได้เห็ดปวกแดงเด้อพี่น้องเด้อ
สงครามยังไม่สิ้นสุด อย่าเพิ่งนับศพทหาร
นี่ นี่ เห็ดปวกกำลังออกเด้อพี่น้อง กำลังหาอยู่
ยายน้อง จักโมงแล้ว จักโมงแล้วนี่ 3 นาฬิกาหรือจังใดฮะ
5 โมงเช้า 9 โมงแลง
3 โมงเช้า 9 นาฬิกา
จุดไฟพักผ่อนก่อนเด้อพี่น้อง ได้ยุงก่อน พักก่อน ข้าว
เข้าค่าย เข้าค่าย
ค่ายลูกเสือพี่น้อง เอ็มร้อยก็หมดไปแล้วเด้อขวดหนึ่ง
ดูเอาเองว่าใครคือใคร ร้องถึงคิวแตงโม
ถึงคิวแตงโม
ถึงคิวแตงโมเพียบของกิน
เดินป่าเด้อนี่เขาเอิ้นว่าเดินป่าเด้อพี่น้องเด้อ
มาแล้วมนุษย์กินพืช มนุษย์กินพืช มนุษย์กินพืชนะ บอกโจกับว่าแต่เรื่องฟงตึกว่าแต่เรื่องมาน้อยก็แต่พืชทั้งหมดเหมือน
สัตว์โอ้จำ
จีน่า โอ้ยจีน่า
นะ ปิดละเจ๊
จักเห็ดอิหยังวะนี่ เต็มเลย เห็ดหยังนี่ อุ้ย กินได้บ่นี่ฮะ เบิ่ง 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 งามบ่นี่ โอ้ อันนี้ซองเลขเอานี่ อิหยังนี่ หัวพญานาคบ่ เห็ดปวก เห็ดปวก เห็ดปวกบ่นี่ฮะ
นี่ผู้ตำหนิเขาปักแล้วว่า
เขาป่ามันพอว่าอายขึ้นเขานะเซ่ ตรงมาเลย
เด้อ เดี๋ยวเขาไปแล้วในห้าม
ภาพดีๆ เหรอ ภาพดีๆ ภาพเด็ดๆ
ถ่ายก่อนเดี๋ยวเธอ ถ่ายก่อนเดี๋ยวเธอ
ตายเหรอ
ไผมียาดม ยาลม ยาหม่องหยังก็ออกมาทาเด้อ โอ้ย <laughs> เฮ้ย
ฮะยายเตยจะวุ่นโปรคแมล
โยงดึงบืนปลวตำรวจปลวทหารต้องลำบากนะแน่ฮะยายเตอ
แม่วะ
ถึงคิวแตงโมแล้ว
มาได้
ไอ้คนหลายไทยซัมเมอร์กันบนใน
โอ้ยเมื่อยแห้งพี่น้อง
หลาย
นี่ได้ชำนี้เองเด้อ
สำเกา
ชำเก่า
ราคาเดิม
ขอปักมานี่
มวนแห้งมวนแห้ง
ได้ชำนี้เอง
ขอบพระคุณแตงโมนะคะ
ดำใจเตอจะบอยปลุกตำรวจทหาร
นวดแต่เด้ออย่าเตอนวด
โยงไอ้ถึงก็ตำรวจก็
រហូត តខ្មែរខ្លះ
ลูกกรอบออนี่แกแน่เลย
អត់អី ខ្មែរ
จำตำรวจทหารชอบดูพอไร
กรอบ เอ็มแรงเฮ้ยแกน่ะแน่อุ้ยบ่มีในบ่มีในบ่มีในนะอาแสบปลายแก
អឺកិនអែម តវិ តោធ្វើ
แตงโมไรเม็ด น้ำมะนาวไรเม็ด เป็นเลเทียฮะแค่แน่เข่งแน่พอใจว่าหันเด้อ
เอาตา ตา
มาเท่าเป็นตาคืนนี่เนาะ
วันนั้น อ้อนทางกีมันเองรุกแดง
สภาพ
แตงโมนี่สีแดงเหลือง
เอาไอ้ฮอล ข้ามไป
มาจะวิ่งกันไป
ไปมาจะวิ่ง
เจ้า
ใจ
กลางผีเลยเฮา
โอ้ไปไรเม็ดกูแน่โอ้เม็ด แล้วcái mình sao chỉ tạm lại nữa nè chả một nén à cười
นี่ไปวันนะ
ดอนเท่านะจามเนี่ย
ยังจันหนอไป
แล้วไปอะไรเนี่ย
ทุกอย่าเตอ
เขาจะบอยเขาเปื้อเนี่ย
มาตู้อย่าเตือนแล้ว
เอา
จะเองของกระกล้อง
เยอะเท่ายะจางงอนเจ้าเด้อ จีน่าตะบิสั่งจีน่ากับเพื่อนเรียเลยเด้อ มากินน้ำแตงโมน้ำกันจ้าพี่น้อง
เอาไหมเอาเปลือกออกไหม พูดเสียมเลยแหละ
เด้อเด้อ
วันนี้กำลังออกโทรทัศน์อยู่ <laughs> ออกพูดเสียม
ยายน้องมื้อนี้จักโมงแล้วนี่เวลานี่
โอ้ย3 โมงเช้า9 นาฬิกาคือเก่า <laughs> ออก3 โมงเช้าไปหอนเฮือน3 โมงแรง ต้อง3 โมงแรงเขา ลุง5 โมง
โอ้ย
ตู้โกปลา
หวานหวานหวาน มา กินน้ำกันนะ
น้ำกันจ้าพี่น้อง
ครับครับ
ตาตะปะแนงบ่อยไปหอนถึง
ตลาดว่าเฮ็ดมันขึ้นอยู่ทางเทิงว่ะไอ้น้อง เอ้ยทางเทิงเทิงกับเทิงโพด
ของเทิงเพิ่นว่านี่ขึ้นมาฮอตพีแล้วเด้อพี่น้อง
ฮอดทางเทิงแล้ว
จนมาหอดเผาเขียวไป
มาทางเทิงแล้ว
กันมังกีว่ามังไปถึงกับเพิ่มมังตักกีละหดลายไปเทิงเทิง
เทเผาเขียว
มาโจดงตะทีนี่มาให้กันเท่าในกัวที
ซาโจบุญมวยผักไปแบเจียไปที่เราเยอะก็ได้
ไอ้ฮอล นี่ปกติเวียจับน้องนะ
พอนะ หนึ่งห้าว
ถ่าย
มีถ่ายมาเก่งๆ ทุก
ถ่ายแล้ว ดอง ดู
เห็ดปวก เห็ดปวก
เอาตามเอามา
มา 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 เก็บเห็ดปวกนี่ อู้ กำลังแซ่บ กำลังแซ่บ นี่พอดีเลยนี่ อ่อนๆ เอาต่างหากมานำนี่ มื้อหลังบ่ได้มาเอาอีกดอก
เมื่อกี้ควายแอร์ไปเพิ่มดิ หม้อเป็นชุดหม้อเนาะ ชุดให้นะ ควายแบบนี้
เออ ได้ ไปเอาหม่องใหม่อีก
เอ้ย เห็ดหยังพี่น้อง เบิ่ง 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 กินได้บ่เฮ้านี่
มันมองตังล้อ หมกนั้นตังหวาน
โอ้ พ่น พ่น พ่น
เลยที่ข้างในเขาตังให้
รถให้กูทางไหนแล้วก็เป็นที่มองเป็นดอยอยู่นะ